สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเซิร์ฟเวอร์หนึ่งตัวของโรงเรียนนะครับ ซึ่งเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ใช้ภายในโรงเรียนเท่านั้นนะครับ เป็นระบบอินทราเน็ตนะครับ ซึ่งเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้เนี่ยจะใช้ในการเก็บ รูปภาพกิจกรรมโรงเรียนนะครับ ทั้งหมดไว้นะครับ โดยที่เซิร์ฟเวอร์ตัวนี้เนี่ยจะชื่อว่า PhotoBank นะครับ ท่านสามารถไปที่เซิร์ฟเวอร์ PhotoBank ได้โดยการคลิกที่ ปุ่ม Windows นะครับและในปุ่ม Search ตรงนี้เนี่ยหรือในถ้าเป็น Windows เอ็กซ์ พี นะครับ ก็คือปุ่มละช่อง Run นั่นเองนะครับ ก็ให้ท่านพิมพ์ backslash backslash นะครับ photobank p h o t o b a n k นะครับ หรือท่านสามารถพิมพ์ได้ที่ ในส่วนของ My Computer ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ พิมพ์ backslash backslash photo bank นะครับ จากนั้น enter ครับ ถ้าเป็น Windows เจ็ด นะครับ ก็จะพบกับหน้าจอที่ให้ใส่ username และ password เลยนะครับ แต่ในกรณีที่ท่านใช้ Windows เอ็กซ์ พี ท่านจะเห็นหลังจากที่ท่าน enter แล้ว ท่านจะเห็นตัวโฟลเดอร์ก่อน เมื่อเข้าไปในโฟลเดอร์นะครับ ระบบถึงจะถามหา username และ password นะครับสำหรับ นักเรียนนะครับที่ต้องการเข้าที่ระบบเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้นะครับ ให้ท่านพิมพ์ username เป็น student s t u d e n t นะครับ และ password ก็คือ student เหมือนกัน s t u d e n t นะครับ แต่สำหรับคุณครูนะครับที่จะเข้า username และ password จะแจ้งให้ท่านทราบในระบบ e-office อีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมขอล็อกอินโดยใช้ teacher แล้วกันนะครับ ครับ อ่าเรียบร้อยแล้วก็กดโอเคไปนะครับ พอโอเคเสร็จปุ๊บท่านก็จะพบกับโฟลเดอร์อยู่สามโฟลเดอร์ด้วยกันนะครับ ทำไมถึงต้องมีสามโฟลเดอร์แต่ละโฟลเดอร์ทำอะไรบ้างนะครับ โฟลเดอร์ที่หนึ่งนะครับชื่อว่า Event Photo นะครับโฟลเดอร์นี้นะครับจะใช้ในการเก็บรูปภาพหลังจากเสร็จสิ้นกิจกรรมต่างๆนะครับ อย่างเช่นงานไหว้ครูนะครับหรืองาน College Day นะครับเมื่อถึงกิจกรรมนั้นฝ่าย ห้องโสตนะครับแล้วก็ฝ่ายกิจกรรมเนี่ยเมื่อถ่ายภาพมาได้ก็จะเก็บไว้ในโฟลเดอร์โฟลเดอร์ที่ ชื่อว่า Event Photo นะครับหลังจากครบเวลาหนึ่งเดือนแล้วเมื่อกิจกรรมนั้นผ่านไปหนึ่งเดือนแล้วนะครับรูปที่อยู่ในนี้จะถูกลบทิ้งทั้งหมดนะครับแต่ก่อนที่จะถูกลบทิ้งเราจะคัดเลือกภาพนะครับที่ สวยงามนะครับเก็บเอาไว้ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า photo bank นะครับแล้ว รูปภาพที่อยู่ในนี้เนี่ยก็จะไม่ถูกลบอีกแล้วนะครับก็จะเก็บไว้ในนี้เพื่อให้ครูสามารถสืบค้นหรือว่าดึงไปใช้งานได้นะครับโฟลเดอร์ photo bank นะครับเมื่อท่านเข้าไปแล้วนะครับท่านก็จะพบกับ รูปภาพที่เก็บตามปีพศไว้ให้นะครับแล้วก็จะมีรูปอื่นๆอีกอย่างเช่นรูปติดบัตรของนักเรียนนะครับในกรณีที่นักเรียนเนี่ยต้องการนำ รูปนะครับไปใช้ ทำทำจัดบอร์ดหรืออะไรอย่างอื่นนะครับท่านก็สามารถดึงตรงนี้ไปได้หรือว่าจะเป็นโลโก้ของโรงเรียนนะครับที่มีรูปแบบต่างๆนะครับ ที่สามารถนำไปใช้ได้นะครับ แล้วก็เป็นบรรยากาศภาพทั่วไปนะครับเป็นภาพสวยงามต่างๆที่ ถ่ายไว้นะครับ ท่านก็สามารถดึงไปใช้งานได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ ในส่วนของ โฟลเดอร์ Teacher นะครับ นักเรียนจะไม่มีสิทธิ์เข้าไปในโฟลเดอร์นี้นะครับสำหรับนักเรียนจะเข้าได้เพียง สอง โฟลเดอร์เท่านั้นก็คือโฟลเดอร์ Event Photo นะครับ กับอีกอันนึงก็คือ Photo Bank นะครับสำหรับโฟลเดอร์ Teacher ไว้ทำอะไรนะครับ ก็จะเก็บภาพเกี่ยวกับกิจกรรมของคุณครู หรือว่าเป็นภาพติดบัตรของคุณครูนะครับ จะอยู่ในส่วนของตรงนี้นะครับ คุณครูสามารถมาเลือก ข้อมูลหรือว่ารูปภาพได้จากตรงนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ